โดยวัย กะสิว่าหลายก็บ่หลายกะสิว่าน้อยก็บ่น้อย เจ็ดสิบเอ็ดปี ความ เจ็บไข้ได้ป่วยโยมแม่เพิ่นเป็นมาหลายทั้งลมมาต่อย ทั้งมะเร็งอีกมะลาสุดท้าย ที่พวกเฮาก็หลีกหนีบ่พ้นผู้เป็น พี่เป็นน้องเป็นลูกก็ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์โยมพ่อโยมแม่ ถือว่าเรา ได้สั่งสมบุญได้มาอยู่นำอาตมาเนี่ยจ้าว่าจักปีละโยมแม่ต้องบอก จักปีแล้วแต่เที่ยวมาอยู่นี่ จำบ่ได้เด้อติ <laughs> เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ พ่อบ้านโยมแม่ทองสุขยังบ่เคยเห็นหน้าอาตมาเขาจะเห็นเนี่ยโดนๆเห็นทีนึง นะเป็นผู้เฝ้าบ้านเป็นผู้เฝ้าเฮียนมานะ ให้โยมแม่มาเต็มที่ให้มาเลยนะ นั่นก็ถือว่าเราได้ ทำความดีไปสมควรนั่นล่ะ ผู้เฮาเป็นลูกเป็นสามีเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องบ่ต้องห่วงแล้ว บุญเราได้หลายแล้ว สมเราปรารถนาเราอยากมาอยู่สงบเงียบๆอยากได้เฮ็ดบ่มี พิธีรีตองอีหยังหลายมอบให้ เพราะว่าเราเห็นโยมแม่น้อยที่มาตายกับญาติธรรมที่ผู้เฒ่า มาจำศีลอยู่นี่เบิดปีเบิดแลงคือกันคือโยมแม่ทองสุข เราก็มาตายเราก็สั่งลูกว่าคันตายเราให้ อยู่บ้านโนนทองตำบลโนนทองให้เอาศพมาไว้ให้อาจารย์ยุทธให้เพิ่นจัดการ ให้เราพาเฮ็ด คอยสิบ่มีเหล้ามียามีลาดการพนัน คันไปบ้านเนี่ยห้ามบ่ได้เราว่า พอประเพประเพณีบ้านคนอีสานมันเป็นจังซั่น อันงานศพต้องมีเหล้าต้องมีแนว การพนันต้องมีมหรสพรถ มันเป็นเรื่องที่ ผู้เฮาเข้าใจในศีลธรรมก็เลยบ่อยากไปเฮ็ดจังซั่น อาตมาก็ยินดีต้อนรับยินดี โยมแม่ญาติธรรมอยู่นี่เว้าตลอดว่ากันผู้ใด เป็นหยังมาเจ็บไข้ได้ป่วยมากันอยากตายกันจังว่ามาให้อาจารย์เผาให้บ่ได้ยาก กับพี่น้องญาติธรรมพี่น้องบ้านบ่อน้องเขียน มาซอยกันเอาบุญได้เฮ็ดครัวเฮ็ดอิหยังบ่ได้หวังหยัง อาตมาบ่ได้หวังหยังเพราะว่า พี่น้องมาญาติธรรมมา แม่นผู้ใดบ่มีเงินจักบาทก็สิเฮ็ดให้ญาติธรรมขอให้เฮาได้ ขอให้ว่าเฮาอยากให้เพิ่นได้สบายใจอยากให้พี่น้องผู้มา ได้ว่าประเพณีนี่เฮ็ดให้มันยากก็ยาก เฮ็ดให้มันง่ายก็ง่าย เฮาอยากให้มันได้บุญดีบุญสงบดี หลังจากนี้พาให้พรดับลอยแล้วโยมพ่อโยมแม่ส่วนจังสิกลับบ้านพี่น้องเฮาอยู่วัดนี่ก็ เดินจงกรมนั่งสมาธิหรือสินอนเดี๋ยวนี้ปฏิบัติพิจารณา มรณานุสติเฮาได้สบาย แม่นสิไปนอนอยู่กดอยู่ปากก็พิจารณาสิบ่นอนเป็นหมู่โยมแม่ทองสุขนี่ก็ได้ มาถามเราก็ได้ เป็นจังได๋เย็นบ่ เย็นอยู่ค่ะระหว่างเฮ็ดจังได๋โยมแม่สุธา <laughs> เย็นบ่น้อโยมแม่ทองสุขโอ้ยเย็นบ่ได้ว่าอีกแล้วบ่สิบ่ดีใจปานหยังบ่ลูกเต้า อันนั้นก็คืออยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ พิธีกรรมต่างๆกันเนาะเฮ็ดมันดีมันก็ดีเด้เฮ็ดให้มันเข้าใจ ในพิธีกรรมในศีลในธรรมให้มันได้เกิดคุณค่าว่า นี่ โยมแม่ทองสุขตะกี้เราก็มาจำศีลคือโยมพ่อโยมแม่ มาก็มานั่งอยู่เสานี่ผู้ใดสิมาแทนเราบ่นี่ ให้หม่องเก่าเรานี่ <laughs> หม่องเก่าหม่องเสานี่ข้างเสานี่เลยนี่ มานั่งอยู่นี่ โยมแม่พุทธาคือหยับไปแต่คือว่ามาหม่องเก่าเรา <laughs> นี่หม่องเก่าเรานี่หม่องนี่ประจำอยู่เสานี่ นั่งเก้าอี้อยู่นี่ เด้อ นั่นสิแม่ท้องบ่บ่มาหม่องเก่าเรา เอ้าย่านมาหม่องเก่าเด้อบัดนี้ โอ้ยบ่ไปแล้วเว้ยบัดนี้ <laughs> อาจารย์ก็เว้าหยอกเว้าหยอก <laughs> อันน่ะ นั่นคือ คุณงามความดีของเราได้เฮ็ดไว้หลายเราตั้งใจ สิสมาทานศีลอยู่ ปีหนึ่งเราว่าตั้งใจมาหาอาจารย์มาขน้อยจากสิมาทานศีลแปดจากปีหนึ่ง แต่ก่อนเจ้าสิตายโดนแล้วล่ะว่าสาธุโยมแม่ได้บุญได้หลาย พ่อบ้านก็สิเป็นดีให้เนาะเพิ่นให้โอกาสให้เวลาให้เต็มที่เลย ใหญ่เฒ่ามาแล้ว เราก็ได้สั่งสม เต็มที่ ศรัทธานำครูบาอาจารย์แต่ละองค์ได้เราก็ศรัทธาขอให้ได้เฮ็ดดี สมเราโยมแม่ท้องบ่พวกพ่อบ้านผู้พี่ชุมน้องลูกก็ได้เฮ็ดให้เรา สมปรารถนาเรา อาตมาก็เฮ็ดให้ให้สมให้ ให้มันถูกศีลถูกธรรม พิธีกรรม ให้มันเรียบง่าย บ่แม่นแต่เผาศพแม่แม่ท้องสุขเด้หลายศพเลยอยู่นี่โยมแม่ พี่น้องบ้านโคกโพชัยพี่น้อง หลายศพแล้วที่เพิ่นอยากมาเฮ็ดจังซี่ อยากให้มันเกิดคุณค่า บ่มีหยังยามมื้อเช้าก็ธรรมดาปกติสันจังหันบิณฑบาตทำวัดสวดมนต์ยามมื้อแลงก็ทำวัดสวดมนต์ คันบ่ได้ไปงานพี่น้องบ้านหนองเขียนก็บ่ได้เดึกปานนี้หรอกทำวัดแล้วเฮาก็สวดต่อเลย อันนี้พอเพิ่นตายคือกัน เพิ่นก็ไว้สามคืน ได้สองคืนกับมื้ออื่น เฮาก็ไว้สักสามคืนกับเพิ่นเผาก่อนเฮาก็เผาทีหลัง ก็พอดีกัน นะ เพราะว่าผู้ตายก็ผู้เฒ่าคือกันอายุเจ็ดสิบเก้าปี อยากให้พิธีรีตองให้มันเรียบง่าย ว่าอยากให้มี อีหยังให้มันง่ายให้มันง่ายอาตมาสิพาเฮ็ดง่ายถึงเวลามื้อนั้นเฮาก็สี่โมงแลงประมาณนี้เฮาก็สิเข้าทำพิธีให้แดดอ่อนมันร้อนแดดนะเฮาค่อย แก่ไปเผา นะพระจูงนำหน้าออกจากศาลานี่ใส่รถปิกอัพไปเผามันสิหามก็บ่ได้ยากใกล้ๆ ใส่รถปิกอัพไปเผาอ้อมสามรอบกองฟ้อนเฮามื้อสิเผา เฮาก็ค่อยเฮ็ดมาเอาฟืนยามมื้อเช้าแป๊บเดียวฟืนอยู่หั่นก็เรียบร้อยซอยกันเอาบุญ จิบเรียวลากซักสด ยามมื้อเช้าก็เมียนโยมพ่อโยมพี่น้องพ้องไปก็มาเมียนขี้เถ้าขี้หยัง ขุดใส่เงาต้นไม้อยู่ข้าง เงาต้นไม้ว่าเออเอาใส่ กระดูกสิเอาไว้บ่ไว้ก็สุดแล้วแต่เจ้าภาพ สิเอาไว้ใส่โกศก็มาไว้ อยากใส่กำแพงก็ค่อยว่าบ่ได้ยาก อยากใส่มุมได้ก็ได้กำแพง <laughs> บ่ใส่ก็ใส่ไปโลด ห้อยใส่ต้นโพเงาโพอยู่ได้ก็ได้ นะกระดูกบูชาพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เฮ็ดให้มันยากก็ยากเฮ็ดให้มันง่ายก็ง่าย อันนี้คืออยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ ผู้ลางคนก็เอากระดูกพ่อแม่ไปลอยอังคาร การไปลอยอังคารเนี่ยแห้งเสียเงินหลาย อาตมาเนี่ยไปสองเดือนก็จะม่นไปลอยอังคาร พูดวัดหายโศก พูดบังพระธาตุเจดีย์อยู่กลางน้ำเหมาเรือไปอีก สองพัน คันละ สองพัน ขี่ไป สองสาม กับบ่ได้ว่าแต่ว่าถ้าเพิ่นอยากเฮ็ดนะเพิ่นอยากไปลอยอังคารอยู่หั่น บ่ได้ว่าเพราะว่ามันไปเที่ยวนำ <laughs> บ่ได้ไปหยังเสียเงินเอาไปเที่ยวนำไปละ นั่นน่ะก็เฮ็ดเพราะว่าไปวัดเขาเจ้าก็ คันเห็นคนมาแล้วแม่นแล้วเขาเจ้าได้เงินแล้วล่ะ ค่าใบสีค่าดอกไม้ป่วยค่าเงินป่วยท่านก็โอ้ยไปเอาอยู่นำเขาเจ้าเบิดเขาเจ้าเฮ็ด อย่างเรือก็เป็นของเขาเจ้า นะนั่นน่ะเฮาคันเฮาสิไปก็บ่ได้ว่าคันเฮาบ่ได้ไปก็บ่ได้ยากเฮามันยาก เฮ็ดให้มันยุ่งยากก็ยาก เพิ่นตายแล้วเพิ่นไปแล้วโยมแม่ทองสุข เพิ่นบ่ได้มาอยู่นี่หรอกโอ้เพิ่นไป เกิดตามบุญตามบาปของเพิ่นละ เพิ่นสิไปนิพพานก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนั่นแหละ จิตของเพิ่นก็ไปดีแล้ว เฮาเชื่อมั่นในความดีในบุญกุศล ที่เราได้สั่งสมมา มีแต่บอกเฮารู้ผู้เป็นลูกเป็นหลานญาติพี่น้อง สิได้ เห็นนำทำตามบ่สิเฮ็ดห้อยเดินตามห้อยเฮา แล้วมาอยากให้มันเกิด คุณค่า งานศพนี่บ่อยากให้มันมีเหล้าบ่มีมหรสพบ่มีการพนันคันมีจังซั่นมันบ่เกิดคุณค่าเอาไปมางานศพเป็นงาน เพลิดเพลินงานสนุกสนานเป็นงาน กินกัน มันบ่มีความสงบจังซี่นะ อันนี้นี่ เฮ็ดสงบมานั่งสมาธิพิจารณามรณานุสติพอเขาแม่ขาวเฮานี่เป็นญาติกัน บ่แม่นญาติสายโลหิตแต่ว่าเป็นญาติธรรมมันยิ่งกว่าสายโลหิต ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ฮักกันแพงกันด้วยธรรม มันมีธรรมเป็นญาติ แม่นบ่แม่นพี่แม่นน้องกันก็ซ่าง มันคือมีธรรมเป็นญาติ เกื้อกูลดูแลรักษากันบ่ได้มีความรู้สึก มีหยังมีแต่หวังเอามีแต่หวังบุญหวังกุศลหวังความดีนำกัน นี่คืออาตมา พยายามให้ญาติโยมพี่น้องญาติธรรมอยู่นี่เข้าใจ อันนั้นโยมแม่นั่งอยู่นี่ก็จองไว้รถ โยมแม่ผู้ใดอย่าหยิบแม่ละ <laughs> ลงทะเบียนรถไอ้ซี่นั่งอยู่นี่คือ จะเอาหนังสือมาลงทะเบียนอยู่ <laughs> ผู้ใดสิเป็นไล่ต่อไป จองขน้อยจองเด้อเฮ็ดคือแม่พุทธคือแม่คือแม่ทองสุข ให้ขน้อยแน่สบายมากอาตมาว่า บ่ต้องห่วงกันนะ อยากให้มันเกิดคุณค่าให้มันเกิดประโยชน์ ให้ได้พิจารณาสังขารบอกพระสงฆ์ได้สวดอภิณหปัจจเวก เรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ เฮาคิดเป็นเนี่ยมันปลงเลยเด้ รวยปานใดก็ตายจนปานใดก็ตายทุกข์ปานใดสุขปานใดมียศตำแหน่งสูงต่ำตายเบิด ความเสมอภาคคือความแก่เจ็บตาย บ่ได้แบ่งแยก เป็นพระราชาเป็นเศรษฐีเป็นคนทุกข์คนยากความแก่เจ็บตายบ่เคยแบ่งแยก บ่เคยแบ่งแยกผู้ใดอาตมาก็ตาย คือกัน บ่มีผู้ใดบ่ตายพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอริยเจ้าพระสงฆ์ผู้ใดเพิ่นก็หนีบ่พ้น เพิ่นเลยอยากให้เฮาเข้ามาเรียนรู้สิ่งหมู่นี้ สิ่งนี้เป็นเทวทูตเป็นสิ่งที่สิเฮาสิเป็นทูตมาส่งข่าว ให้เฮาได้บ่ประมาทในชีวิต อย่าว่าเจ้าของยังบ่แก่ยังหนุ่มยังสาวยังบ่เก็บง่ายยังบ่ตายง่ายเพิ่นบอกให้เฮาบ่ประมาท พระพุทธเจ้าเนี่ยให้เฮาบ่ประมาทในชีวิต มีสติพิจารณาให้อยู่เนืองๆ ให้มันปลงมันว่างให้ได้ ทำหน้าที่ทั้งโลกก็ทำไป บ่แม่นว่าสิต้องได้มาบวชเอื้ออาตมาอยู่ในขั้น แต่ว่าให้เฮามีศีลมีธรรมประจำใจ มีศีลห้าประจำใจทำการทำงานก็บ่ให้ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมซ้ำนี่ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่เป็นผู้ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว คันเฮาเข้าใจ หน้าที่การงานในบ่ผิดกฎหมายบ่ผิดศีลธรรมเฮ็ดลงไปโลด เต็มที่โลด มีศรัทธาแล้ว ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศีลห้าเป็นเครื่องรักษากายวาจาเฮาไปอยู่ไสเฮาก็เป็นผู้ที่มีความเจริญ เป็นผู้ที่ มีความมั่นคงในจิตใจแก้วกล้า เทวดารักษา คนมีศีลเนี่ยเทวดารักษาเด้ ศีลห้าโยมพ่อโยมแม่ เทวดาคุ้มครองรักษา บ่เป็นธรรมดานี่พระอินทร์เพิ่นบอกว่าใครเป็นรักษาสมาทานศีลเป็นนิจศีล ศีลห้าศีลแปดเนี่ยเพิ่นให้ความคุ้มครองให้ความรักษา ผู้ใดมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเทวดารักษา เพิ่นให้ความคุ้มครองรักษา นะผู้ใดประพฤติชอบกายวาจาใจสุจริตเทวดารักษา ใครบำรุงบิดามารดาเคารพบิดามารดาเทวดารักษา ผู้ใดทำบุญอุทิศให้เปรตชนให้เทวดาเทวดาก็รักษา ผู้ใดเคารพ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่มีศีลธรรมเทวดารักษา โยมพ่อผู้ใส่นั่งอยู่นี่ บุคคลใด อนุเคราะห์บุตรภรรยาคณาญาติด้วยความเมตตาเทวดารักษา นี่อันนี้สำหรับข้อนี้สำหรับโยมพ่อผู้ใส่ ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่สิบคือสำหรับโยมแม่ผู้หญิงสตรีใดมีความเคารพสามีทุกที่ปาราตรีกาลไม่ได้ขาดเทวดารักษาให้ความคุ้มครอง โยมพ่อโยมแม่อยากให้เทวดารักษาคุ้มครองมีศีลมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีความเคารพต่อบิดามารดาเรานี่เคารพต่อสามี อนุเคราะห์บุตรภรรยาโยมพ่อผู้ชายเทวดารักษาเบิด เฮ็ดให้เฮามั่นใจเลยว่า คุณงามความดีบ่แม่นแต่เฮามีความสุขความดีซ้ำผู้อื่นก็ได้ค่อยรับความสุขเทวดาเขาก็อนิยมสมพรนำ นี่สิ่งที่พวกเฮา ควรที่สิเข้าใจชีวิตของเฮาแห้งรู้แล้วว่ามันบ่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันต้องแก่เจ็บตายเฮาสิต้องเตรียมตัวไว้ <coughs> งานศพแต่ละงานนี่ให้เป็นงานเตือนสติเตือนใจเฮาว่ามื้อนึงเฮาก็สิเป็นจังซี่ หลีกหนีบ่พ้นเคยโยมแม่ทองสุข พอเฮานั่งอยู่นี่เบิดทั้งอาตมามื้อนึงก็ต้องเป็นจังซี่ สิช้าสิเร็ว ตายแน่นอนแก่ช้าแก่เร็วแก่คือกัน ตายช้าตายเร็วตายคือกันเจ็บช้าเจ็บเร็วเจ็บคือกัน ผัดผากช้าผัดผากเร็วผัดผากคือกัน นี่มันหนีบ่พ้นพระพุทธเจ้าให้เฮาพิจารณาอยู่เนืองๆ แล้วก็ให้ได้บ่ให้มันทุกข์นำเรื่องเหล่านี้ คันเข้าใจธรรมะเรื่องเหล่านี้ สิบ่ทุกข์ แก่ก็บ่ทุกข์เจ็บก็บ่ทุกข์ตายก็บ่ทุกข์ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพิ่นบ่ทุกข์นำแก่นำเจ็บนำตายเพิ่นรู้ว่ามันเป็นธรรมดา เป็นธรรมชาติมันหนีบ่พ้นแล้วเพิ่นวางใจได้ เข้าใจ บ่ไปยึดมั่นถือมั่นบ่ไปยินดียินร้าย ตายแต่กายโยมแม่ต้องสูงเขาตายแต่กายใจเราบ่ตาย ใจเราจะไปสู่ไปตามบุญตามบาปที่เราได้เฮ็ด สิไปสวรรค์สิไปพรหมสิไปนิพพานก็สุดแล้วแต่จิตดวงนี้ที่เราได้สั่งสมมาปฏิบัติมา แต่เฮาก็เชื่อว่าเราบ่ตกต่ำละ ที่ได้ตายไปมาเป็นมนุษย์อีกโยมแม่ กันบุญหลายเราก็เป็นเทวดาเป็นพรหมหรือสูงสุดก็เป็นพระละก็คือไปนิพพานได้ เฮาบ่รู้ ว่าเราสิไปไส แต่เฮาเห็นว่าการกระทำ อยู่ปัจจุบันเนี่ยเฮาก็มั่นใจ อันนี้อยากให้โยมพ่อโยมแม่ได้เข้าใจ จังซั่นสมควรแก่เวลาเนาะขอโมทนาสาธุในบุญกุศลนำพี่นำน้องนำพ่อบ้านนำแม่ต้องบ่นำลูกนำหลานนำแม่ทองสุขขอบุญกุศลส่วนนี้ ไปฮอดไปถึงโยมแม่ทองสุขถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไปถ้าบ่รู้ข่าวสารก็ให้เราเทพเทวดามาบอกข่าวสาร แล้วก็บุญกุศลส่วนนี้สะท้อนย้อนกลับมาปกปักรักษาผู้เป็นพ่อบ้านผู้เป็นน้องเป็นลูกเป็นพี่เป็นน้องของโยมแม่ตลอดทั้งญาติธรรมเฮาสู่ผู้สู่คน ให้มีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในศีลในธรรมในดวงตาเห็นธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อ่ะเตรียมน้ำก่อนเด้อแผ่บุญแผ่กุศล หันธรรมยังสามัญญาอนุโมทนาคาทายโยพนามาเส ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ชั้นใด เอวะเมวะอิโตทินะเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น เอ จิตังปฏิตังตุมหังขอ อิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว เคปะเมวะสเมชะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพ ปุเรนตุสังกัปปะ ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโส ยถา เหมือนพระจันทร์บรรเพ็ญมานิโชติระโส ยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราไป สัมภโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มามเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิบาทนาสีเรียนสันเนจัง บุทธาปัจจา ยิโน จันตารโรธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขังพรังธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขะภระ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังครังขอ สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาทานสัพพพุทธานุ
ภา
เวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ
ธรรม
ทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเธอ
กราบพร้อมกัน อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ
สาธุในบุญหลายๆเสร็จพิธีแล้วเมื่อนี้ โยมพ่อสิ